ซีรีส์ games cities TV เรื่องซินเดอเรลล่า EP ที่ 2 เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าตอนที่ 2
ป้าต้องลาไปก่อนนะคะคุณหนู ดูแลตัวเองด้วย ค่ะ ป้า
พวกเธอจะอยู่กันยังไง เมื่อไร้เสาหลักของบ้าน ค่าใช้จ่ายกลายเป็นเรื่องใหญ่ แม่เลี้ยงสั่งปลดคนงานทั้งหมดภายในบ้าน บัดนี้นิสัยที่แท้จริงของแม่เลี้ยงได้เผยออกมา เย็นชา ใจร้าย อิจฉาในความงามและเสน่ห์ของเอลล่าอย่างออกหน้า
แม่เลี้ยงใจร้ายและพี่เลี้ยงต่างแม่ใช้งานเอลล่าอย่างหนักและหนักข้อขึ้นทุกวัน พวกเธอมองเอลล่าเป็นคนรับใช้มากกว่าพี่น้อง และเอลล่าเท่านั้นที่ทำงานคนเดียวในบ้าน วันเวลาผ่านไปคฤหาสน์หลังใหญ่เสื่อมโทรมขาดการซ่อมแซมเนื่องจากแม่เลี้ยงและพี่เลี้ยงของเธอใช้จ่ายอย่างเห็นแก่ตัวในขณะที่เอลล่าถูกข่มเหงกลั่นแกล้งให้เป็นคนใช้ในบ้านของตัวเอง
เฮ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วเจ้านาฬิกาเนี่ยขวางความสุขจริงๆเลย เอาล่ะเตรียมพร้อมสำหรับงานวันนี้ อ้าวกัดกาแจ๊กกะลีนหิวเลยสิ ปะเดี๋ยวไปหาของกินกันยินเสียงในดิงเกลยินเสียงในดิงเกล ลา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  มากินข้าวเร็ว อย่าแย่งกันนะ ยินเสียงในติงเกลยินเสียงในติงเกลลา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  อ้าวลูซิเฟอร์เขามาทำอะไรในครัวเนี่ยบอกกี่ที่กี่หนแล้วว่ากัดกัดกับแจ็คกะลีนเป็นเพื่อนของฉันไปไป เอลล่าอยู่ไหนเนี่ยเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วเฮ้ยเสร็จพอดีเลย มาแล้วจ้าอนาสเซีย แหมกว่าจะมาได้เนี่ยฉันรอตั้งนานแน่เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าฉันไปซักด้วยนะจ้าแอนนาเซีย อรุณสวัสดิ์จ้าดิเซล่า แหมกว่าจะเยืงย่างมาได้ฉันรอตั้งนานแน่หิวก็หิว มาแล้วจ้ามาแล้ว
อ่ะ เอลล่า เข้ามาสิ
อาหารเช้าค่ะคุณนาย
แม่เลี้ยงและลูกสาวทั้งสองต่างยินดีปรีดาที่จะให้เอลล่ามีอะไรทำมากขึ้นและมากขึ้น
แม่จ๋าแม่ช่วยหนูด้วยแม่ นางเอลล่าแกแกล้งฉันแกจงใจแกล้งฉันแม่แม่
ก่อเรื่องอะไรอีกล่ะ
แม่แม่ไม่เอาหนูใส่ไปในถ้วยอ่ะหนูตัวโตน่าเกลียดแล้วก็เอาไปใส่ในถ้วยชา ถูกกัดกัด
เอลล่า มานี่
ค่ะคุณนาย <laughs> ซ่านี่นักโดนแน่แกเอ้ย
เข้ามานี่
คุณนายคะหนูไม่เป็นคน
หุบปาก รู้สึกว่าเธอจะมีเวลาว่างมากนะ
แต่ว่าหนูไม่เป็นคน
เงียบนะ มีเวลาแกล้งคนนู้นคนนี้ น่าจะเอามาใช้ประโยชน์อย่างอื่นมากกว่า ขอคิดดูก่อน มีพรมผืนใหญ่อยู่ในห้องโถง ซักซะ กระจกทุกบานทั้งบนและล่าง ล้างซะ แล้วก็ผ้าม่านลายดอกและลายลูกไม้
หนูเพิ่งซักเสร็จค่ะ
ซักสมัย และก็อย่าลืมทำสวน กวาดห้องโถง ล้างบันได ล้างปล่องไฟ แล้วก็มีอีก เสื้อผ้าที่ซักแล้วปะชุนที่ขาดซะด้วย
ค่ะคุณนาย เฮ้ยถูแล้วถูอีก ไม่เป็นไรยังไงก็บ้านของเรา เราก็ต้องรักษาบ้านนี้ไว้ เพราะบ้านนี้ก็คือหัวใจของพ่อแม่ ยินเสียงไนติงเกล ยินเสียงไนติงเกล ลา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 
อาหารที่เอลล่าได้รับเป็นเพียงเศษอาหารเล็กน้อย แต่เธอมักจะแบ่งให้กับเพื่อนตัวน้อยของเธอเสมอ
อ่ะกินซะนะ อร่อยไหม
บางครั้งห้องใต้หลังคาก็หนาวเย็นเกินกว่าที่จะนอนได้
เข้าฤดูหนาวแล้วเหรอเนี่ย
เอลล่า เธอจึงนอนตรงเตาไฟที่ใกล้มอด เพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่น
ฮะ เช้าแล้ว
อะไรเนี่ย ฉันนึกว่าอาหารเช้าเสร็จแล้ว
เหลือแค่อุ่นให้ร้อนค่ะคุณนาย
ต่อไปอย่าปลุกเร็วนะ ถ้าอาหารยังไม่เสร็จน่ะ
ค่ะ คุณนาย
เอลล่า อะไรติดหน้าเธอน่ะ
อะไรคะคราบกระเป๋าจากเตาผิง
หัดอาบน้ำบ้างสิ
นี่ถ้าขี้เถ้าหล่นลงช่วยชาล่ะ ฉันคิดชื่อใหม่ให้แล้ว ซินเดอร์เซอร์โครกซินเดอร์ที่แปะขี้เถ้าอ่ะ <laughs> นางขี้เถ้าเอลล่า ซินเดอเรลล่า เราจะเรียกชื่อเธอชื่อนี้
เอ้ยเด็กๆ ช่างคิดจริงๆ เอ๊ะแล้วจานนี้ของใครน่ะ เอ๊ะเราลืมเหรอว่าเชิญใครมาน่ะ
ที่ของหนูค่ะ
มันจึงเป็นการขอเกินไปแล้วนะ ให้เธอทำอาหารยกมาเสิร์ฟ และยังมานั่งกับเรา เธอช่วยไปกินหลังจากเสร็จงานดีกว่าไหม เอนร่า หรือจะให้เรียกซินเดอเรลล่า
ชื่อซินเดอเรลล่าเหรอไอ้ตลกค่ะ ชื่อซินเดอร์เซอร์โครกคิดได้ไงอ่ะดิเซล่า นั่นน่ะสิ <laughs> นางขี้เถ้านางขี้เถ้าเอลล่า
อ่ะรีบกินรีบกินเดี๋ยวจะได้ไปร้องเพลง ซินเดอเรลล่า ชื่อที่เหยียดหยาม ทันใดนั้น เธอก็รู้สึกเหมือนแม่เลี้ยงและพี่เลี้ยงใจร้าย ได้เปลี่ยนให้เธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากขี้เถ้าและตักตบ
วิ่งไปเลย วิ่งไป อะ
มันวิ่งไปทางนู้นมันวิ่งไปทางนู้นตามมันไปเร็วกระจายกำลังตามไป
รีบหนีไปเร็วไม่งั้นเจ้าจะโดนจับนะ ไป อ่ะใจเย็นๆเจ้ามาใจเย็นๆ ช้าๆ
บางทีอาจจะเป็นเรื่องดีที่พี่เลี้ยงของเธอใจร้าย ถ้าเธอไม่ขี่ม้าเข้าไปในป่า เธอคงไม่ได้พบกับเจ้าชาย คุณเป็นอะไรไหมโอ้หยุดหยุดหยุดเจ้ามาหยุด
ฉันไม่เป็นไรแต่คุณนะสิคุณทำให้เขาหัวใจแทบหยุดเต้นนะสิ
ใครหรอ
ก็กวางนะสิมันไปทำอะไรให้คุณเหรอทำไมคุณถึงตามล่าชีวิตมันล่ะ
อ๋อเจ้ากวางมันเป็นเพื่อนเธอหรอ
จะว่าใช่ก็ใช่นะเพิ่งเจอกันลองมองที่สายตามาสิมันน่ะมีชีวิตที่ต้องทำอีกเยอะ
แล้วเธอชื่ออะไรล่ะ
ชื่ออะไรก็ช่างเถอะ
เธอไม่ควรอยู่คนเดียวในป่าลึกนะ
คนเดียวที่ไหนกันคุณก็อยู่ด้วยว่าแต่คุณชื่ออะไรคะ
<laughs> คุณไม่รู้ว่าฉันเป็นใครหรอพ่อฉันชอบเรียกว่าคิดเวลาท่านอารมณ์ดีน่ะ
แล้วบ้านคุณอยู่ไหนล่ะคะคุณคิด
อยู่ในวังอ่ะพ่อฉันสอนให้ฉันค้าขาย
คุณเป็นเด็กฝึกหัดเหรอคะ
ก็ทำนองนั้นแหละ
อ๋ออย่างนั้นน่าดีมากเลยว่าแต่เขาดีกับคุณไหม
ก็ดีอยู่ดีเกินกว่าที่ผมจะได้ด้วยซ้ำแล้วเธอล่ะ
เขาก็ดีเกินกว่าที่เขาจะทำได้อะค่ะ
เสียใจด้วยนะ
ไม่ใช่ความผิดคุณหรอกมีคนอื่นที่ชีวิตแย่กว่าฉันตั้งเยอะเราก็แค่กล้าหาญและมีเมตตาใช่ไหม
ใช่เธอพูดถูก
คุณจะไม่ทำร้ายกวางตัวนั้นใช่ไหม
แต่พวกเราล่าสัตว์กันนะมันเป็นธรรมเนียมที่พวกเราต้องทำแบบนี้
ทำกันอย่างนั้นไม่ได้แปลว่าต้องควรทำกันอย่างนั้นนะ
ก็ถูกนะ
งั้นคุณจะไม่ตามล่ามันแล้วใช่ไหม
ไม่แล้วล่ะ
อ้าวที่แท้อยู่นี่เองฝ่าพระ
ฉันคิดฉันชื่อคิด เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละ
เราต้องเดินทางไปต่อนะขอรับคุณคิด
เย็นละให้ฉันกลับบ้านก่อนนะ
หวังว่าเราคงจะได้เจอกันอีกนะ
เช่นกันค่ะ
ลูกทำท่าอย่างกับเป็นเด็กหนุ่มเพิ่งเจอสาวฮาเป็นครั้งแรกนะสิ
เธอไม่ได้สวยอย่างเดียวนะครับท่านพ่อจิตใจเธอเขาก็ถามด้วย
เพิ่งเจอกันแค่ครั้งเดียว ลูกจะรู้นิสัยของเธอได้ยังไง
ท่านพ่อบอกว่ารู้ทันทีเลยที่เจอท่านแม่
มันไม่เหมือนกันนะ แม่ของลูกเป็นเจ้าหญิง
ถ้าพ่อเจอเธอนะพ่อต้องรักเลย
พ่อไม่ได้เจอหรอก มันไม่เหมาะสมกัน
ท่านพ่อสุขภาพของท่านไม่ดีขึ้นเลย
เกิดแก่เจ็บตาย มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ถวายบังคมพะยะค่ะกระหม่อมจะมาเรียนว่า เรียนเชิญฮานเต้นรำได้ถูกเชิญไปยังเจ้าหญิงแคว้นต่างๆเรียบร้อยแล้ว
ดีมากเลย เจ้าจะได้เลือกเจ้าสาว ในหานี้แหละลูกเอ้ย
มีแต่เจ้าหญิงเท่านั้นหรือท่านพ่อข้าจะแต่งงานกับสามัญชนไม่ได้เลยหรือ
โธ่เจ้าชายหญิงสามัญชนธรรมดาจะให้อะไรกับอาณาจักรเราได้ เราเพียงแค่อาณาจักรเล็กๆท่ามกลางรัฐใหญ่ เจ้าชาย โลกนี้มันอันตราย
ฟังนะลูก พ่ออยากเห็นลูกกับอาณาจักรเราปลอดภัย
ก็ได้ครับท่านพ่อ แต่มีเงื่อนไขข้อหนึ่ง เชิญผู้หญิงทุกคนไม่เฉพาะหญิงชั้นสูงหรือเจ้าหญิง คืนความสุขแก่ประชาชน
ฟังดูดีนะ คืนความสุขแก่ประชาชน
แต่ต้องมีข้อแม้นะพะยะค่ะ การเต้นรำคู่กับประชาชน เจ้าหญิงต้องคู่กับเจ้าชาย เพื่ออาณาจักรของเรา
คิดเหรอ <laughs> ชื่ออย่างกับเด็กแน่ จะว่าไป เดี๋ยวรีบนอนดีกว่า พรุ่งนี้ต้องไปตลาดแต่เช้าอีก
หวังว่าวันฮานเธอจะมาด้วยนะ แม่สาวลึกลับ